สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ วันนี้มาพบกันค่ะ ช่วงเย็นวันที่ เก้า นะคะ เป็นวันอังคารนั่นเองค่ะ เดือนธันวาคมนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านก้าวสู่ความสำเร็จก้าวสู่ความเจริญกันนะคะ ก้าวหน้าก้าวไกลไปด้วยกันนั่นเองค่ะ ตรงนี้เหมือนหาเสียงนิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็เป็นวันที่ เก้า นะคะ ก็อวยพรให้นิดนึง เพราะว่าใน Facebook นะคะ ก็จะมีคนแชร์กันค่อนข้างเยอะเนาะสำหรับวันที่ เก้า วันนี้ วันนี้ก็เลยมีเป็นงานดาบนะคะ ที่ทำมาจากเหล็กแหนบนะ และก็มีงานเป็นเหล็กตลับลูกปืน เหล็กรางรถไฟนะคะสำหรับวันนี้ก็มีทั้งทรงปลายบัวนะคะ และก็เป็น เขาเรียกว่าทรง ทรงอะไรนะคะพี่ช่าง อีก อีกอันหนึ่งอะ เป็นพี่บอย
มันยกเลิกไหมนะ
อันนี้ทรงอะไรนะคะ อันนี้ดาบ งานดาบตรงนี้ เขาเรียกทรงอะไรนะ
ไปไหวของเป็ดอะ
อ๋อ ทรงปลายไว้หางเป็ด แล้วก็ทรงปลายแหลมตรงนี้เป็นทรง
ไปค้า
เป็นใบคานะคะ ตรงนี้ ก็วันนี้มีมากันทั้งหมด หก เล่มนะคะ สำหรับงานเล่มแรกของเราค่ะ ก็จะเป็นทรงปลายบัวนะคะ ตรงนี้เป็นสันจั่วใบหงายทั้งหมดนะคะ เป็นงานเหล็กแหนบค่ะ ที่ขัดขาวนะคะ สำหรับงานเล่มแรกตรงนี้เนี่ย ใบยาวอยู่ที่ สิบเก้า นิ้วค่ะ สันหนา เจ็ด มิล ใบกว้าง หนึ่งจุดหก นิ้ว และด้าม สิบสามจุดสี่ นิ้วนั่นเองค่ะ เป็นสันจั่วนะคะ บางงานงานหงายนะคะ หรือว่าเป็นงานหงายตรงนี้ ถ้าเอาวางแล้วน้ำหนักได้ก็จะเป็นงานแบบนี้เลยนะคะ ก็แบ่งปันที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ บริการส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ตรงนี้สนอกสนใจก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ เก้า แปด เก้า สอง สอง หก ห้า นะคะ โอ้โห เมื่อกี้เกือบหลุดใส่หน้า เพราะว่าด้ามดาบของเราตรงนี้เนี่ยเรายังไม่ได้ใส่ข้างนะคะ หรือว่าเรายังไม่เรายังไม่ได้ใส่ที่ข้างไปนะคะ จับค่อนข้างระมัดระวังนิดนึงนะ เมื่อกี้แอบหน้าเหวอเลยนะคะ สำหรับงานเล่มที่สองตรงนี้ ใบยาวอยู่ที่ ยี่สิบจุดหก นิ้วค่ะ สันหนา หก มิล ใบกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด นิ้วค่ะ และด้าม สิบสาม นิ้วนั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็มาแบ่งปันกันที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทเช่นกันค่ะ เป็นงาน เป็นงานเขาเรียกว่าปลายบัวนะคะ เป็นงานทรงปลายบัวนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสันจั่วใบหงาย ถ้าเป็นใบหงายก็จะน้ำหนักได้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะถ่วงแล้วก็สันแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีให้พี่ๆมาได้ชมกันเรื่อยๆนะคะ และตรงนี้กับงานเล่มที่สามของเราค่ะ เป็นงานเหล็กแหนบนะคะ สำหรับงานเหล็กแหนบเนี่ยจะมีเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สี่นะคะ ตรงนี้สำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดที่ อยากได้เล่มไหนต้องรีบจับจองหรือว่ารีบติดต่อกันมาก่อนเลยนะคะ เพราะว่างานแต่ละหนึ่งคลิปของเราตรงนี้เนี่ยจะมีกันเพียงแค่หนึ่งเล่มเท่านั้นค่ะ มาต่อกับงานเล่มที่สามกันก่อนได้เลยนะ แอบก็แอบจับและดึงนิดนึงค่ะ เพราะว่ากลัวหลุดเหมือนเมื่อกี้นะคะ สำหรับงานเล่มที่สามของเราใบยาวอยู่ที่ สิบเก้าจุดหนึ่ง นิ้ว สันหนา เจ็ด มิลค่ะ ใบกว้าง หนึ่งจุดห้า นิ้ว และด้าม สิบสองจุดเจ็ด นิ้วค่ะ สำหรับงานเล่มที่สี่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นงานเหล็กแหนบนั่นเองค่ะ เป็นสันจั่วใบหงายนะคะ สำหรับงานสันจั่วใบหงาย เราสามารถวางไว้บนมือแบบนี้ได้เลยนะคะ มันก็จะเด้งคืน เพราะว่าน้ำหนักมันถ่วงได้นะคะ หัวได้ท้ายได้ก็จะเป็นสันจั่วงานหงายแบบนี้ค่ะ มาต่อกับงานเล่มที่สี่ค่ะ เป็นไว้หางเป็ดนะคะ ตรงนี้ใบยาวอยู่ที่ สิบเก้าจุดสี่ นิ้วค่ะ สันหนา เจ็ด มิล ใบกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด นิ้ว และด้าม สิบสองจุดเจ็ด นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มที่สี่ตรงนี้นะคะ เป็นใบไว้หางเป็ดนั่นเองค่ะ เป็นสันจั่วงานหงายนะคะ เป็นงานเหล็กแหนบ แบ่งปันที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทถ้วนนั่นเองค่ะ บริการส่งฟรีและก็มีเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะสำหรับงานดาบของเราตรงนี้เนี่ย ก็เปิดคมพร้อมใช้งานให้เรียบร้อยเลยนะคะ ฟันไม้ตัดไม้ได้สะดวกสบายอย่างแน่นอนค่ะ และสำหรับ พี พี เอฟ ซี สามารถเพิ่มเติมในส่วนของฝัก พี วี ซี นะคะ ก็สามารถเพิ่มเติมได้อีก หนึ่งร้อย บาทนั่นเองค่ะ มาต่อกับงานเล่มที่ห้าค่ะ เล่มนี้ก็จะเป็นงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันนะคะสำหรับงานเล่มนี้ใบยาวอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง นิ้ว สันหนา เจ็ด มิล ใบกว้าง หนึ่งจุดสี่ นิ้ว และด้าม สิบสามจุดสอง นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มนี้ก็จะเป็น งานปลายแหลมนะคะ เมื่อกี้แจ้งไปแล้วนะจำไม่ได้แล้วว่าทรงอะไรนะคะ แต่ก็เป็นสันจั่วงานหงายแบบนี้เหมือนเช่นกันค่ะสำหรับงานน้ำหนักมันจะได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสันจั่วงานหงายแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเด้งคืนแบบนี้ค่ะสำหรับงานใบดาบของเราชุดนี้จะเป็นสันจั่วใบหงายเกือบทั้งหมด แต่จะมีเล่มเหล็กรางรถไฟค่ะที่ไม่ใช่เป็นสันจั่วแล้วก็เป็นมากับผิวดำแบบนี้นะคะ ที่ทำมาจากเหล็กรางรถไฟเล่มที่หกนั่นเองค่ะ ใบยาวอยู่ที่ สิบเก้าจุดสอง นิ้วค่ะ สันหนา หก มิล ใบกว้าง หนึ่งจุดห้า นิ้ว และด้าม เจ็ดจุดเก้า นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มที่หกของเราตรงนี้นะคะ เป็นงานเหล็กรางรถไฟผิวดำค่ะ ก็แบ่งปันที่ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทถ้วนนั่นเองค่ะ ตรงนี้มาครบกันทั้งหมด หก เล่มแล้วนะคะ สนอกสนใจงานดาบของเราเล่มไหนนะคะ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ เก้า แปด เก้า สอง สอง หก ห้า เฌอเบลล์ มีดดาบไทยค่ะ และตรงนี้ก็จะมาพบกันในทุกๆช่วงเลยนะคะสำหรับงานมีดสวยๆ งานมีดตีร้อนจากช่างบอยประเสริฐแพร่ของเราตรงนี้ พี พี เอฟ ซี อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ